กราบสวัสดีครับผมเพราะผมนายเซียวเหมือนนะที่พบกับเกม Infestation Thailand นะครับผม The Survivor Story มาก็วันนี้แล้วครับก็มา ช่วงปีใหม่นะครับ ครับก็ช่วงปีใหม่นะครับผมก็วันนี้ 31 ธันวาคม นะครับก็ผมจะมีเวลาแค่ประมาณนิดนึงนะครับที่จะแคสให้ดูนิดเล็กน้อยนะครับสำหรับวันนี้ผมคงไม่ทำอะไรมากมายนะครับเพราะว่าก็อย่างที่เห็นว่าเพื่อน ผมก็ไม่มีอะไรจะทำแล้วอะ <laughs> โอเคเดี๋ยววันนี้ผมก็จะ เอาสิ่งที่ผมได้มานะครับผมมาเปิดให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ วันนี้นะครับ <laughs> ก็วันนี้นะครับ ก็ทำไมเหรอครับ ก็ดูจากที่เห็นนะ ว่าผม ไม่แน่ใจว่าเป็นกลางคืนหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยดูอีกที น้ำอาหารโอเคแล้ว microscope โอเค ไอ้นี่ เอาใช้ดีป่าวะได้รับกิจกรรมเหมือนกัน5อัน ประเด็นนี้ว่าเราจะไปตั้งตรงไหนประเด็นนี่คือประเด็นหลัก โอเคแต่ช่างมันนะครับ วันนี้นะครับว่าผมจะทำอะไรให้โดนในช่วงปีใหม่นะ <laughs> ก็ผมพกขนาดนี้นะครับก็ไม่ต้องถามว่าผมจะไปทำอะไรนะครับ <laughs> กิจกรรมนี้อย่าลืม ไปรับที่เว็บไซต์นะครับผมล็อกอินที่เว็บไซต์นะครับผมไม่ใช่ล็อกอินในเกมถ้าเราล็อกอินในเกมคุณจะไม่ได้อะไรคุณจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ ก็ไปแนะนำไปที่เว็บไซต์ของเขาแล้วล็อกอินซะจบ วันนี้ครับผมมีเป้าหมายอย่างเดียวนะครับและถ้าผมไม่ทำเสร็จผมก็ไม่เลิกง่ายๆอ่ะ ไม่ต้องถามขนาดนี้พกมาขนาดนี้ปืนมาขนาดนี้แล้วทำไมผมต้องเงยหน้าขึ้นด้วยวะเนี่ย อ๋อผม เริ่มตรงนี้พอดีแล้วเนี่ย เวล โอเค ผมอยากรู้ว่านี่มันใส่ได้ไหมใส่ได้ ใส่ได้เว้ย เชด <laughs> ดูดิ ดูดิดูดิดูดิ ใส่ได้ด้วยครับ โอเค ผมมีกระสุนสำรองไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่Energy Drink Silencer แม่ง ทำไมมันใส่เข้าไปไม่ได้เลยเหรอวะ ช่างเหอะ โอเคมันใช้ได้นะครับ บอกไว้ก่อนนะครับผมมีเป้าหมายเดียวถ้าทำขนาดนี้แล้วพวกคุณไม่รู้ว่าผมจะไปทำอะไรนะครับผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงละ <laughs> โอเคผมเพิ่งรู้มาว่าถ้าเราฆ่าคนเนี่ยเราจะไม่ได้ EXP นะครับแต่ว่า เราจะได้กาม่าแทน ไม่บวกขึ้น ก็ ลดลงถ้าลดลงคุณก็ได้กลายเป็นพวกโจรเป็นพวก bandit นะครับ ส่วน ถ้าใครว่าฆ่าแต่ bandit อย่างเดียวก็ยศคุณก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ว่าผมคิดว่าโจรเป็นง่ายมากนะ แต่ ไอทางฝั่งตำรวจเนี่ยทางคนดีเนี่ยผมว่าเป็นยากนะ เป็นยากมากๆด้วย โอเคณตอนนี้เราก็ถึง Rocky Ford แล้วนะครับ โอเค เยี่ยมมากครับก็คือว่า ยาบัง <laughs> ควาย มันจะเห็นเราเปล่าวะ อี ยาบัง ผมต้องหาตำแหน่งที่มันยิงง่ายกว่านี้ ตรงนี้มันอยู่โคตรไกลอ่ะ <laughs> เนี่ยสังเกตดีๆนะครับ คนเยอะ ยิงไม่ถึงอ่ะ โอเคผมถอยก่อนดีกว่า ไปเติมกระสุนไปซื้อกระสุนก่อน อย่างไรตามผมไม่เลิกลาง่ายๆแน่ ผมไม่จบคลิปนี้ง่ายๆแน่ ผมบอกไปก่อนเลยนะครับว่า วันนี้ คลิปนี้ฆ่าไม่ได้ผมไม่เลิก <laughs> ฆ่าใครไม่ได้ผมไม่เลิกอ่ะ แบบเอาเป็นเล่นเป็นวันๆเลยอ่ะคราวนี้อันนี้คือวันที่2เลยนะครับผมนี่ก็ ที่ผมไปเที่ยวมาแล้วก็กลับมา เจอที่เดิม โอเค คลิปนี้ออกไปน่าจะโอเคอยู่ แต่ว่าพวกเขาคงไม่รู้ว่าผมทำอะไรอยู่ <laughs> โอเค ตอนนี้ผมอยู่ที่ <coughs> Castle Pine ของวันที่2นะครับ สำรวจก่อนตรงนี้ มีใครเปล่า ถ้ามีใครจะได้ เยสนี่ โอเคหน่อย ทีนี้แม่งก็จะได้ไม่ต้องมายิงกูละ <laughs> โอเค เรายังมีบริเขตเหลือมาอีก2อัน ดูซิว่ามีคนหรือเปล่า 23 คนเหรอ คุณคิดว่าพวกเขาจะไปอยู่ไหนกันนะ โอเค จากนั้นผมไปดูสืบหามานิดนึงนะครับ ว่าไอ้ซุปเปอร์ซอมบี้แม่งอยู่ตรงไหนกันนะครับ ก็ ที่นี่เนี่ยคืออีบาตาซิตี้ คอมบาซิตี้ เคียววิลไม่เจอ นอร์แลด แล้วก็ตรงเหนือสุด แคดเดิลสคาปิน คือถ้าใครสามารถฆ่าอีเจ้านี่ได้นะครับผมซุปเปอร์ซอมบี้เนี่ย ก็จะได้ของดีเหมือนกันนะครับผม โอเค ผมบอกไว้ก่อนแต่แรกนะครับผมว่างานนี้ <laughs> ไม่ ฆ่าไม่ได้ไม่เลิกนะครับ <laughs> ผมบอกไว้ก่อน Rocky Ford ก็เป็นแหล่งหนึ่งที่สามารถหาของง่ายๆนะครับ เป็นแหล่งแรกที่อยู่ใกล้กับไอ้ Castle Pine มากที่สุดนะครับ แล้วก็ Pin X มีคนอยู่อะ ไม่มี เออ E โวอะไรวะ E โว เจอแล้วเจอแล้ว โอ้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  มันกูไม่ค่อยเลวเท่าไหร่เลย <laughs> ไม่ค่อยเลวเลยกู <laughs> นี่อะ ดูสิ กูเป็น ยังเหมือนเดิมแสดงว่าผมต้องฆ่าอีก3คน โอเคตรงนี้มั้ง อ่ะไป save กัน ก็โอเคสำหรับครั้งนี้นะครับ ก็ปีใหม่นะครับวันนี้ก็วันที่1นะครับถ้าจำได้วันนี้เอ้ยไม่ใช่จำได้ดิวันนี้คือวันที่1นะครับผมมกราคมก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับผมแม่ แล้วก็ผมเล่นข้ามวันข้ามเดือนเลย <laughs> ข้ามปีเลย เดี๋ยวซิผมอัพอะไรได้อีกไหมดังนะครับ ก็ต้องรอต่อไป1,000นะครับ เดี๋ยวผมไปฟาร์มเล่นๆก่อนแล้วกันนะ โอเคครับผมเพราะผมแล้วก็เจอกันครั้งหน้าผมเพราะผมนายซีอุสเหมือนเดิมนะครับ ผมก็ฆ่าซิลเลียนไปแล้ว2คนนะ โอเคนะครับ เจอกันครับผม